กราบสวัสดี FC พ่อใจดีสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พ่อใจดี ก็ได้มาแวะ หาแนวทาง เลขเจ้าแม่ตะเคียน เพิ่นว่าเข้า52ตรงๆพี่น้อง พ่อใจดีก็เลยแวะมาติดตามฝากพี่ฝากน้อง เพื่อไปเป็นแนวทางพี่น้อง มักกะจัดบ่มักกะผ่านได้พี่น้องเด้อ พ่อใจดีก็ได้มาตาม สรรหา แนวทาง ที่มีโชคมีลาภมาฝากพี่ตอนน้องครับผม เอาจังใดก็เข้าไปฟังไปรับชมนำกันเด้อครับเด้อว่าเลขเจ้าแม่ตะเคียนสิมาแนวทางแบบใด ค่อยให้พี่ให้น้องไปรับชมรับฟังนำกันครับผม เอาครับผม พี่น้อง FC มาเบิ่งนำกัน
เลขแม่ตะเคียนทองให้โชค
เลขแม่ตะเคียนนะครับเด้อ
บนล่างนะครับผมซึ่งให้วิ่งมา7กับ5เข้าที่5จับคู่กับเข้า52ตรงๆพี่น้องที่กับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวพี่ดึงภาพขึ้นมานิดนึงเลยพี่น้องเด้อดึงภาพพี่น้องที่ได้ดูกัน
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ
นี่ครับผมงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยพี่น้อง
ครับวันนี้ก็แต้ม
52เลขเขาทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่พี่น้อง
นี่ครับ
นี่ครับพี่น้องอ่ะ
นี่ครับ อันนี้หลักฐานเก่าของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเด้อ
เอาติดตามเลขแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะแม่ตะเคียนทอง
หลักฐานเก่าครับผมนี่หลักฐานเก่าครับ
52 เข้าตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมา FC
งวดหนึ่งมีนา
ครับนี่ลมเออลมก่อน
งวดหนึ่งมีนาเข่านะครับเด้อ งวดหนึ่งมีนา พี่น้อง
ลมพัด
นี่ครับเข่า52ตรงๆครับผมพี่น้องหลักฐานเก่าครับผม นี่แหละครับ ก็เลยสิมาตามต่องวดวันที่16มีนา2566ว่าสิมีแนวทางตัวใดได้ฝากพี่ตอนน้องครับผมเอาไปฟังน้ำกันนะครับเด้อไปเบิ่งไปแย่งน้ำกันครับผม
เอาที่ผมเบิ่งนั่นเนี่ย
ลองไปครับ
นี่ก็
มาเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อว่าจะแม่ตะเคียนเพิ่นสิให้ตัวใด มืดครับผมมืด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 
เพิ่นสิให้ปลาไหลหรือปลาคอ
โอ้ครับ ครับเอาพี่น้อง FC เบิ่งไปน้ำกันพร้อมๆกันครับผม
16เอาตัวใหญ่ขนาด
หยับใหญ่ใส่สวย
16
จับมือไหม
หมุนหาคือขี้ซ่อนเนี่ย
ใกล้ๆก็นั่น
เด็กแม่ตะเคียนพี่น้อง
ปิดไปก่อนไปเอาขามาตั้ง
เบิ่งไปพร้อมๆกัน
ปิดแล้วก็เอาขามาตั้ง
เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับเด้อ เลขแม่ตะเคียนครับผม
ท่านจะขายครับพี่ ไปรอบขายนะเข็มไทยอยู่ บ่รถมอเตอร์ไซค์
บนล่างครับผม
โอ้ยานแม่นอยู่ เนี่ยพอไม่ใช่
วันนี้มีจะคู่บ่เต็ม
หกคู่หกคู่
วันนี้มี6คู่เนาะ งวดที่แล้วมี9คู่8คู่ งวดนี้มี6คู่เลยพี่น้องซี่ครับผม โอ้ให้วิ่ง2กับ4เป็นบ่งวดนี้
แม่น
ครับผม งวดที่แล้ววิ่ง7กับ5เนาะเข้าที่5ครับผมงวดนี้วิ่ง4กับ2ครับผม
วิ่ง2กับ4อ่านกับยาอ่านกับยาอ่านกับหลังว่าแม่นแก้ว
อ่านกลับ เพราะว่าหัวเลย <laughs> เริ่มตัว
อย่าตีลังกาอ่าน
โอ้
26
เขียนผิดเลย FC
ค่ะเอาก็ได้ครับผม
ตัวมันผิดนี่มันจะออก
บอลกี่มา6บอลกี่มา6 7 ซะบ่
มันจะมา 6 7สบนอกบ้าน
อืม
นะครับผม26
2 7
27ครับผม
27
2 8
28
ครับผม26 27 28ครับพี่น้อง
หลักสี่
ครับผม
ถ้ามักเลขคู่ก็2 2 6 2 8ถ้ามักเลขคี่ก็2 7ได้พี่น้องได้42ก็เลขคู่
เขียนบ่คักค่าเสา <laughs> ตอนนี้
ครับผม
นี่บนล่างเนาะบนล่าง
เอางวดที่แล้วมีตัวเน้นมาพ่อเตรียม
มีเน้นให้เอง
เน้นให้อีกเน้นเองเนาะตามที่มักเนาะ
เมีย เน้นเอง งวดนี้บ่
เอา ครับผม ในใจพ่อเตรียมมักตัวใด ครับ มักที่27พี่น้องซี่ครับผม
มัก2 7ที่เลขคี่
27ครับผม
มักเลขที่คู่ไหม
มักเลขคี่คู่
มักเลขขี่คู
แม่น
ถ้าคู่
เนาะ
เออ
ต่อคู่เดี๋ยวพอแต้มมักตัวใดถ้าคู่ต่อคู่
คู่ตัวคู่บ่
ระยะ46กับ42มักตัวใด
มัก42
ครับผม
โอ้คือ
ถ้าคู่เนาะ
เดาถูกแท้
ครับผม
บ่อันเดี๋ยวก็สิเอามาให้เบิ่งนำก็สิมักเนาะ
ครับผม
พ่อแต้มก็จะเอาสูตรมาให้เบิ่งพร้อม
ครับ
อันนี้คือเลขแม่ตะเคียนของเพิ่นต่างหาก
พ่อแต้ม
อันนี้คือหลักหน่วยบน
ครับผมโอ้รักหน่วยบน
ครับผมหลักหน่วยบน
หลักหน่วยบนหนึ่งหนึ่งกับสองกันบ่
ครับ 1กับ2พอมันมี2แม่ก็สิมัก
ครับผม
ครับผม โอ้มันติดสองก็สิมักติ
ติดสอง
แม่นติด2
แต่ว่าสูตรพอแต้มหนึ่งกับสองกันบ่แต่ว่าของเพิ่นให้มาบ่มีหนึ่งกันบ่
แม่น บ่มี 1
มีบ่ของเพิ่น
ครับบ่มีหนึ่งมีแต่สอง
บ่มี
มีแต่สองกับ
มีแต่
มีแต่สอง
สี่
2 2กับ 4
กับสี่อืม
ครับผม ก็ได้มันชนกับสูตรเขาเตรียมเนาะ
แม่นมันซ้อนกับสูตร
ก็ได้มักก็ได้เน้นให้ที่42
แม่น
ครับผมกับ 27
วันนี้ 2772ก็กลับตัวไว้นำแน่
ครับผม
โอ้กลับตัวน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
7227เนาะ
เพื่อว่า
7227
ถ้าหลักหน่วยผมมันเข้าแม่นบ่
ครับผม
มันมี2อยู่นี่มัน
ครับผม
ครับผม
ก็สิเป็น72ไปจังซี่นะ
ครับผม
ครับผม
เออ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ฮะ
หนึ่งกับเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดคนละตัวอยู่ดิ
คนละตัวดิ
อืม
เจ็ดก็คือเจ็ดหนึ่งก็คือหนึ่ง
แต่ว่าถ้ามาหนึ่งส่วนใหญ่นี่กลับได้ก็คือคล้ายๆเก้ากับหกนะครับหนึ่ง
ครับขอให้เขาปังๆอยู่เนาะ FC เนาะ
ครับผม
ครับเอาขอให้เข้าปังๆครับผม
คืองวดที่ผ่านมา ก็มีแค่นี้โลกเลขแม่ตะเคียนทอง
ครับผม
ให้โชคเนาะครับเนาะบ่ได้เขียนให้โชคมันสุดกระดาษก่อน
ครับผม
ครับผม
เอาเรื่อยๆก็ได้ตัว
<laughs> เออเอารวยๆเออ
แม่ตะเคียนทองรวยๆ
งวดนี้รวย
เอา
แต่งวดที่แล้วก็ยังเข้าตรงๆเนาะ 52
เอาไปอ่านอ่าน
งวดที่แล้วก็ยังเข้าตรงๆเนาะ เอา
เอาหันคนมา
บอกผม
เอาครับพี่น้อง FC ครับผม
เอา เก่าตรงๆนั่นมายัง
เอา กับสวัสดี FC ครับ พ่อใจดีสุผู้ทุกคนครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง FC งวดวันที่16มีนา2566เลขแม่ตะเคียนทองให้โชคเด้อครับเด้อ บนล่าง ครับผมให้มาบนล่างครับ2กับ4พี่น้อง
มื้ออื่น
จับคู่ให้คือ26
มีกี่มาด้วย
มื้ออื่นเฮาสิบ่ไปคลิกเอาอยู่วัดปู่40บ่
27 28ครับผม เด่นที่27พี่น้อง สังเกตกรอบสี่เหลี่ยมนะครับเด้อ เพิ่นได้ เฮ็ดไว้ให้
อืมให้เข้าไป
คือตัวเด่นครับผม 27 28 42กับ
เข้าไปเอาเลย
มาติดๆพี่น้องกระเด็นคือกันครับ42กระเด็นคือกัน แล้วก็46 47พี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปแล้วแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พ่อใจดี ได้มีกำลังใจ เดินทางไปหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้อง เอาสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พ่อใจดี สุผู้สุคน คันเบิ่งคลิปพ่อใจดีแล้วก็ขอให้โชคให้ลาภขอให้โชคหมาน เงินเต็มกระเป๋าให้อยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ